เธออยากจะได้คำตอบแบบใดล่ะ
Process process นะไป
เอาความจริงไหมล่ะ
เอาความจริงหรือเปล่า
ไม่ใกล้ ยังไม่เริ่มเลยเลยครับผม
ยังไม่ใกล้ใช่ครับผมใช่พอดีว่าอ่าก็ก็ได้มีเข้าไปคุยเรื่อง character แหละกับกับทางพี่ผู้กำกับแต่ว่าคือด้วยความที่ช่วงเนี้ยผมมีเรียนอ่าก็จะเรียนค่อนข้างหนักแล้วก็มีสอบอีกเยอะเลยก็เลยแบบอาจจะรอนิดนึงแต่รับรองว่ามาแบบเบียวแล้วทุกคนมีความสุขแน่นอนนะ
ครับ ครับผม ครับผมก็ยังไม่ถึงไทม์ไลน์ของตัวซีรีส์ครับผมแล้วก็ตัวบทก็ยังไม่ได้เสร็จ
ครับผม ใช่ครับใช่
ครับผมก็ก็ต้องรอกันอีกอึดใจหนึ่งระดับหนึ่งไม่ไม่ใช่อึดใจหนึ่งนะระดับหนึ่ง
ใจหนึ่ง ระดับหนึ่ง ครับผมใช่
ครับผมก็เดี๋ยวถึงรอบมันถึงไทม์ไลน์มันก็เดี๋ยวจะเริ่ม production ครับผมแต่ว่าตอนนี้เอ่อเดี๋ยวฝากไว้กับเอ่อพวกเพื่อนๆพี่ๆใน
ครับผม
จี เอ็ม เอ็ม ก่อนละกัน
ใช่ครับใช่
กับผลงานต่างๆที่เขากำลังถ่ายทำกันอยู่และที่ on กันอยู่ณตอนนี้ครับผม
ครับผม ครับผมใช่
แต่คิดว่าน่าจะเปิดกล้องภายในปีนี้แหละ
อ๋อปีนี้ครับผมปีนี้ครับ
ก็ปีนี้ครับปีนี้ครับผมใช่ครับคือทุกอย่างก็จะอยู่ภายในปีนี้แหละแต่ว่าก็อาจจะรอกันหน่อยใช่ครับอาจจะไม่ได้เร็วๆนี้ครับผม
ครับผม
แล้วอย่างนี้เราสองคนเองก็ต้องมีแบบมี up skill ความพร้อมเราอะของเรื่องนี้
โอ้ย
ยังไม่แน่ใจครับคือคือด้วยความที่ว่าบท
ยังไม่แน่ใจเลย
ยังไม่เสร็จ
ครับผมใช่
ยัง ใช้คำว่าบทเพิ่งเริ่มแล้วกัน
ใช่บทเพิ่งเริ่มคือถึงแม้ว่าตัวละครมันจะมีความที่เบียวคล้ายผมเนี่ยแต่ว่าคือจริงๆแล้วมันก็ต้องใช้แบบเขาเรียกว่าทำการบ้านเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันก็จะมี
อืม
character ที่แตกต่างกันอยู่ครับผมใช่
ครับผมแต่ว่าโดยผลสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมารอบทกันอีกทีเนาะว่าแบบตัวละครจะมีการทำอะไรบ้างทำนู่นนี่นั่นบ้างก็
ใช่ครับใช่ ครับ ครับ
ค่อยมาเวิร์กช็อปกันเอาแล้วค่อยมา develop ตัวละครกันเอาครับผมครับ
ก็เอาง่ายๆว่ายังไงก็คือได้ได้ดูปีนี้เนาะ
ได้ดูแน่นอน
ครับผมก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้น
หวังว่าจะได้เป็นปีนั้นแบบนั้นเพราะผมก็อยากเบียวแล้ว
ใช้คำนี้แล้วกันหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
ตั้งตารอกันได้เลย
ตั้งตารอได้เลย
เออ
รอเจอฉันนะ
ถ้า ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่าถ้าไม่ delay ถ้าไม่อะไร
ครับผมใช่ครับ ครับผมใช่ครับ
คาดหวังแล้วนะ
แต่ก็ no guarantee ครับผมไม่มีอะไรการันตีได้ครับเดี๋ยวทุกคนก็มาเปิดคลิปสัมภาษณ์นี้แล้วก็เอ้าไหนบอกว่าปีนี้ไงผมไม่รู้
ครับ ครับ ไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่ชี้แหละแต่แน่นอนว่ารอกันอีกอึดใจหนึ่งแล้วกันใช่
ผมไม่รู้ ไม่รู้ ครับผม
อืม
มี save เลยนะตอบ save ตัวเองสุด
save save
บอกแล้วว่าไม่มีการันตีอะไรทั้งสิ้นไม่รู้
อย่านะอย่ามาให้เราต้องหลุด spoil นะขอนะ
อย่าอย่ามาย้อนคำพูดไม่ดี
ๆแต่ว่าปอนเองก็ฝึก up skill อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนี่
ผมใช่ไหมครับใช่ครับผมก็คือจริงก็ในทุกๆด้านแหละไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเต้นการร้องการแรปต่างๆนะเพราะว่าเราก็มีโปรเจกต์ Jasper ด้วยและที่สำคัญก็มีถ่ายเรื่อง Leap Day Series อยู่ก็ทุ่มสุดตัวเหมือนกันครับผมใช่
ถามโปรเจกต์เอสเตอร์ค่ะตอนนี้ยอดวิวแบบปังเนาะ
ครับ โอ้ยเอา
ห้าล้านวิวแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ครับผมจริงๆก็ก็ดีเกินคาดเพราะว่าคือตั้งแต่ก่อนที่จะปล่อยแล้วแหละคือก็คุยกับเพื่อนๆแล้วแบบว่าเออเราก็ไม่ได้สนใจว่าแบบเหมือนกับกระแสจะเป็นยังไงอะเนาะเราก็ถือว่าได้ทำเต็มที่แล้วพอเห็นว่ากระแสตอบรับดีมากๆมีคนชอบแบบมีคนให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆเลยครับผม
เพราะว่ายอดยอดวิวปังแบบเนี้ยใกล้จะได้ฟังซีซั่นสองบางอย่าง
โอ้โหก็ เอาเป็นว่าก็เอ่อเร็วๆนี้แล้วกันฮะอยู่ในกระบวนการนะครับผมเร็วๆนี้ครับ
คือแบบสามารถคาดหวังได้ว่าจะมีแบบเพลงที่สองต่อมา
ก็ต้องรอติดตามเอาแล้วกันนะครับผมใช่
พอพอจะ spoil ได้ไหมว่าแบบถ้ามันมีเพลงที่สองมันจะแตกต่างกับเพลงที่หนึ่งยังไงบ้าง
เนี่ยอ่า <laughs> ก็จริงๆแล้วก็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 ตามสไตล์ครับผมหล่อเท่เรียบเซ็กซี่ประมาณนั้นนะฮะ
ไม่
ตาม character ของแต่ละ
ตาม character ของแต่ละคนเลยใช่
กับล่าสุดที่แบบบรรทัดทองแล้วก็คือแบบแตกแตนเป็นเอ็กซ์เหมือน
เขาบอกว่า
อืม
ครับ
จัสเปอร์ตะลุยบรรทัดทองแต่ว่าไปห้าคน
ครับผมใช่ ไปห้าคนใช่
member ลับ member ลับ
member ลับนี่มาด้วยครับใช่
ยังไงคะภูวิน member ลับ
คือเปล่าครับคือพอดีวันนั้นผมไปสยามพอดี ครับผมแล้วก็แก๊งนี้เขาก็นั่งตุ๊กๆกันไปก็เลยแบบ
ต้องไปก็เลยอ้าวอยู่พอดีนะโทรมาใช่โทรมาใช่
เอ่อพอไปเจอปุ๊บก็เลยเอออยู่พอดีก็เลยแบบ ได้คุยกันพอดีก็แบบเอ้ยก็แวะไปหานิดนึงแล้วก็เออก็
ใช่ครับใช่
ด้วยความที่เขานั่งตุ๊กๆกันไปก็ก็เลยกลับด้วยกันหมดเลยห้าคนแค่นั้นเองครับ
ครับผมใช่
กับภาพที่ผ่านมาก็คือสาววายก็คือ top ระดับหนึ่งนะ
อ๋อฮอปเลยเหรอใช่เหรอชอบไหมล่ะ
เราติดเทรนด์ทวิตเตอร์
จัดฟันใกล้ฉันเลยนะติดเทรนด์ทวิต
อืม
<laughs> จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ย
แต่ว่าทั้งคู่ก็เป็นศิลปิน RISER ด้วยกันเลย
ครับผม
ครับผม
เออจะมีโอกาสได้เห็นแบบ
ใช่ครับ
collab ไหมจัสเปอร์ภูวินอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะมีครับอาจจะมี
อาจจะมีครับผม แน่นอนว่าอาจจะมีแน่นอนไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีไหมแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีนะฮะ
เอ่อไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีไหม ครับ
แฟนๆ
ก็ต้องรอติดตามมา
ผมเป็น
เพิ่มเลยนะ
แล้วกัน
เป็นไปได้ครับแต่ว่าเอ่อก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็ต้องรอทาง RISER อีกทีครับ
ความคิดของพวกเรามันจะออกมาประมาณไหน
โห
ถ้าวันหนึ่ง
โหยอันนี้คือเขาสายดนตรีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
อันนี้ยากแล้ว อืม
ใช่เป็นสายดนตรีแบบเป็น feel แบบ artist อะแต่พวกเรามันเป็นสายแบบ เต้นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบต้อง collab แบบยังไงดีอะเหมือนกับ live session อะไรเงี้ยเหรอเออ
เออน่าจะมีน่าจะมีอารมณ์อารมณ์
live session แล้วคุณเล่นเปียโนอะไรประมาณนั้นเออใช่
live session เนี่ยแหละครับผมถ้าจะ collab กัน
แต่ก็ต้องรอให้แจสเปอร์มีเพลงช้าก่อนครับใช่
ครับ
หรือจะยืมเพลงช้าภูวิน
เพลง performance ใช้คำนี้แล้วกันเพลงไลฟ์
performance ใช่ ใช่เพลง performance ใช่ live session feel feel นั้น อะไรนะจ๊ะ
ไม่บอกว่าเป็นภูวิน X กับปอนแทน
เฮ้ยเราก็ X กันบ่อยแล้วเนี่ยเนี่ยมีแค่ในวันนั้นร้อยฤดูหนาวเนี่ยโธ่
อืม ครับผม
แฟนๆก็เฝ้ารอแหละแต่ว่าอาจจะมี
เอาเหรอใช่ไหม
ในในซีรีส์โอเคในซีรีส์
ก็อาจจะมีครับอาจจะมีก็ก็คาดว่าน่าจะมีแหละอ่า
โอ้โหอาจจะมีครับอาจจะมี คาดว่าน่าจะมีใช่ครับ
ล่าสุดปอน
จ้ะว่าไง
ตัวเอน้ำหอมอย่างเป็นทางการเป็นยังไงบ้างปอน
อ๋อครับ ครับผมก็ตอนนี้ก็ อ่าวิ่งมาแรง ครับผมก็เพิ่งได้รับตำแหน่งนะครับผมเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ brand ambassador ของ Versace Fragrances Southeast Asia นะครับผมก็ดีใจมากๆเลยแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้ที่ได้รับตำแหน่งเพราะว่าก็ ต้องขอบคุณทางแบรนด์และทาง Versace นะครับผมที่เลือกผมให้เป็นแบบ brand am แล้วก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่ทั้งในทุกๆโหมดแหละทั้งไม่ว่าจะเป็นของทั้งทอมมี่เอยหรือว่า Versace เอยก็ทำให้เต็มที่ในทุกๆด้านครับผม
ก็คือก็คือมันก็คือเข้าบุคลิกกับบุคลิกของเรา
ก็เราติด glam เราเป็นคุณธีร์เราก็ต้องคล้ายๆกันอยู่แล้วนะ
ล่าสุดขอถามหน่อยเกี่ยวกับแบบวันเกิดที่ภูวินไปเซอร์ไพรส์
ครับผมอ่ะยังไงฮะคุณคุณคุณอยากเล่าเองหรือคุณอยากให้ผมเล่าครับ
ถามเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องวันเกิด
ที่เซอร์ไพรส์วันเก
บอิกว่า
ดมันเป็นยังไง
ก็ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยดิก็แค่เซอร์ไพรส์วันเกิด
อ่ะอ่ะก็
มันมีมันมี
ทำไมครับ
คือจริงๆแล้วพวกเราไม่ใช่สายแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะประกาศให้ใครเขารู้เยอะหรอกแต่คือตอนนั้นอ่ะผมไม่รู้หรอกว่าจะมาแต่ทีเนี้ยคือผมก็วันนั้นผมก็อยู่กับพวกเพื่อนๆแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับว่ามันมีการโป๊ะบางอย่างเกิดขึ้นตอนนั้นก็คือผมก็แค่คิดในใจว่าทำไมเพื่อนๆผมมันแบบ
อ่า
มันแปลกๆวะมันแบบมันเหมือนกับมันรับโทรศัพท์แล้วมันคุยอะไรแปลกๆผมคิดในใจ ต้องต้องมีอะไรแน่นอนเลยอ่ะผมก็ผมลึกๆผมก็รู้แหละผมก็แกล้งๆเป็นแบบ อ๋อเหรอเหรอเหรออืมสักพักสักพักหนึ่งก็โทรมา มึง มันจะกลับบ้านกี่โมงวะ นั่นแหละครับประมาณนั้นใช่ก็เป็นจังหวะพอดี
ไม่คือคือตอนแรกมันจะไปเซอร์ไพรส์แต่ว่ามันดันเกิดสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดคือว่าอยู่ๆเขาจะไปพัทยา
อ่า
เลยนะตอนนั้นโดยที่ตอนแรกเราคาดแล้วว่าเขาน่าจะกลับบ้าน
ครับ อืม
ดังนั้นถ้าเขาไปพัทยาเนี่ยเขาไม่กลับบ้าน
แผนก็ต้องเปลี่ยน
แผนก็เลยต้องเปลี่ยนใช่ผมก็เลยแบบโทรไปเลยแล้วบอกว่าอืมมึงกูยอมแพ้แล้วเออมึงกลับบ้านมาเถอะ
ครับ
กูถึงแล้ว เออ
ก็คือไม่ไม่เนียนแต่
ไม่
จริงๆก็เนียนใช่ไหม
คือเนียนครับถ้าเขากลับบ้านตามแผนปกติก็คือเนียน
ก็คือเนียนแต่จริงๆแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ผมจะกลับพอดีตอนนั้นเหมือนกัน
อ่า
ซึ่งมันประจวบเหมาะเขาก็บอกว่าเออเนี่ยโอ้โหลุงนี้ไม่น่าบอกเลยเวลาแม่งตรงกันเป๊ะเลยอะไรแบบนั้นนะเออครับ
เออใช่ใช่
แล้วเป็นไงเราเซอร์ไพรส์ไหม
ก็เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์
คือเราแต่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาจะมาตามหวัง
เซอร์ไพรส์ก็ครับผมใช่ก็จริงก็ก็
รู้แบบครึ่งชั่วโมงก่อนก็อาจจะใช้คำว่ารู้ก่อนไหมก็
ใช่ครับผมใช่ ครับผม
ก็นิดนึง
ก็ก็รู้ก่อนแต่จริงๆก็ดีใจครับประทับใจเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ใกล้ๆอ่ะบ้านผมก็อยู่ไกลมากก็ยังอุตส่าห์ขับรถมาก็ thank you man thanks
ครับ
นะจ๊ะ
แล้วสำหรับของขวัญวันเกิดปีนี้แบบแอบเฉลยได้ไหมว่ามันคืออะไร
คือก็จริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็นสำหรับผมอ่ะคือเขาก็ถามหมดแล้วว่าเออวันเกิดอยากได้อะไรแต่คือด้วยตัวผมเองอ่ะ ผมเป็นคนไม่ค่อยอยากได้อะไรเท่าไหร่คือเอาง่ายๆคือในที่ผ่านมาในห้าปีที่อยู่ด้วยกันเนี่ยคือเราต่างคนก็ต่างทำงานกันหนักมากเนาะเราก็รู้สึกว่า คือเราทำงานแน่นอนว่าอยู่ตรงเนี้ยเออผลตอบรับหรือแบบอะไรที่มันได้มามันเยอะแหละเราก็รู้สึกว่าคุณค่าแบบทางจิตใจแบบสำคัญที่สุดเราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องซื้ออะไรหรอกแค่เลี้ยงข้าวแล้วก็แบบอยู่ด้วยกันแค่นี้ก็พอแล้วครับผมใช่
ครับ อืม ครับ
เห็น member เจสเปอร์เขาก็มีกิจกรรมวาเลนไทน์ด้วยเหมือนกันเออ
อ่าฮะ ครับ
เออแฟนเขาก็เลยแบบเฮ้ยรอว่าทำไมมีอยู่คนเดียวที่ไม่มีแบบ
เพราะพวกเราพวกเราเป็นของ rare อะ
อืม
คือผมเห็นแหละก็พวกเพื่อนๆเขาก็ลงกันอ่ะแล้วก็มีไอจุงอ่ะไอจุงมันส่งมาว่าแบบ มึงมึงดูสิทำไมมันมันเป็นเป็นรูปที่ผมนั่งอยู่หน้าร้านไอติมแล้วก็เป็นเหมือนผมนั่งเหงาอยู่คนเดียวเนี่ย
อืม
ผมก็แบบบอกว่าเอ้าก็ของ rare ทำไมอ่ะของแบบนี้ก็ไม่ได้มีบ่อย
สำหรับวันนี้ยังคาดหวังกันไหมสิบห้ากุมภาพันธ์เป็นวันวาเลนไทน์ด้วย
อืม อืมคาดหวังทำไมครับแปลก
ๆคือจริงๆแล้วเราแค่รู้สึกว่าเราสองคนนะอ่ะถ้าเกิดแบบจะจะนิดๆหน่อยๆก็ ก็มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันบ่อยใช่แต่เราแค่รู้สึกว่าบางทีเราลืมจะลงโซเชียลคือเหมือนกับเราสองคนไม่ได้มานั่งโฟกัสว่าเออจะต้องมาแบบต้องมาลงโซเชียลนะต้องมาอะไรอย่างนี้นะเราก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอะครับ
สุดท้ายค่ะฝากผลงาน
ๆครับผมก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับผมเอ่องานวันนี้นะครับกับวัสลีนะครับผมแล้วก็ขอฝากซีรีส์ของเราสองคนนะครับเรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์นะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเอ่อไม่น่าจะเร็วๆนี้แต่ว่าอึดใจรอกันนิดนึงนะครับฝากกันด้วยครับ
ครับผมจะฝากกันด้วยครับใช่ฝากโปรเจกต์ Jasper ด้วยครับ
โอเค